เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่เล็กๆ แห่งความสบายใจ ในรายการแชร์ไปทำบุญ รายการที่จะนำพาธรรมะเย็นๆ มาชโลมใจที่ร้อนรุ่มให้กลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้ง วันนี้อาตมาอยากชวนโยมมานั่งพัก วางภาระงานที่แบกไว้ลงก่อนนะโยม วางความกังวลในวันพรุ่งนี้ทิ้งไปก่อน เวลานี้เป็นเวลาของโยม เป็นเวลาที่จะได้กลับมาดูแลหัวใจของตัวเองจริงๆ โยมเอ๋ยอาตมาสังเกตเห็นนะว่า ยุคสมัยนี้โลกมันหมุนเร็วจนน่าตกใจ ใครๆก็วิ่ง ใครๆก็รีบ ตื่นเช้ามาก็รีบไปทำงาน ขับรถก็รีบ กินข้าวก็รีบ แม้แต่จะนอนก็ยังรีบข่มตาหลับ พอเราอยู่ในโลกที่เร่งรีบแบบนี้มากๆเข้า ใจเรามันก็เริ่มป่วยนะโยม เราเริ่มกดดันตัวเอง เวลาเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ เปิดมือถือดู เห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันได้เลื่อนตำแหน่ง เห็นน้องคนนั้นซื้อบ้านหลังโต เห็นคนโน้นแต่งงานมีครอบครัวอบอุ่น พอย้อนกลับมามองตัวเอง เราก็เริ่มตั้งคำถามที่ทำร้ายจิตใจตัวเองว่าทำไมเรายังไม่ถึงไหนเลยทำไมเราช้ากว่าคนอื่น เมื่อไหร่ความสำเร็จจะมาถึงเราสักที ความรู้สึกแบบนี้มันเหมือนมีไฟสุมอยู่ในอก มันร้อน มันกระวนกระวาย มันทำให้เราไม่มีความสุขกับปัจจุบันเลยใช่ไหมโยม วันนี้อาตมามีนิทานเก่าแก่เรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเตือนใจคนใจร้อนได้ดีนักแล กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาอยู่คนหนึ่ง แกเป็นคนขยันมาก แต่ใจร้อนเป็นที่หนึ่ง แกปลูกข้าวสาลีไว้เต็มทุ่ง แกมีความฝันว่าอยากให้ข้าวของแกโตเร็วๆ จะได้รวยทันเพื่อนบ้าน ทุกเช้าแกจะรีบตื่นไปที่นาตั้งแต่ไก่โห ไปยืนจ้องต้นกล้าข้าว จ้องแล้วก็ถอนหายใจ ฮ่า ทำไมมันโตช้าอย่างนี้ เมื่อวานก็สูงเท่านี้ วันนี้ก็สูงเท่าเดิม เมื่อไหร่จะได้เกี่ยวขายสักทีน้อวันแล้ววันเล่า แกก็เฝ้าแต่บ่น จนวันหนึ่ง ความอดทนของแกก็หมดลง แกคิดขึ้นมาได้ว่า ในเมื่อมันไม่โตเอง ข้าก็ต้องช่วยมันสิ คิดได้ดังนั้น ชาวนาใจร้อนก็กระโดดลงไปในนา แล้วเริ่มลงมือปฏิบัติการเร่งโต แกไล่ดึงต้นกล้าทีละต้น ดึงขึ้นมานิดนึง ให้ลำต้นมันยืดสูงขึ้นพ้นดิน ดึงต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่100แกทำแบบนี้ตากแดดตากลมอยู่ทั้งวัน จนครบทุกต้นในทุ่งนา พอกลับถึงบ้าน คุยโวกับลูกเมียด้วยความภูมิใจว่า โอ้ย วันนี้พ่อเหนื่อยแทบขาดใจ แต่คุ้มค่ามากนะแม่ วันนี้พ่อไปช่วยดึงต้นข้าว ให้มันสูงขึ้นตั้งเยอะแน่ รับรองปีนี้เรารวยแน่ ได้ยินพ่อบอกแบบนั้นก็ดีใจ รีบวิ่งไปดูผลงานพ่อที่ทุ่งนา แต่พอไปถึงโยมถ่ายสิว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพที่เห็นคือ ทุ่งข้าวตายเรียบโยม ต้นกล้าที่น่าสงสาร พอถูกดึงขึ้นมา รากมันก็ลอย รากมันขาดจากดิน มันหากินไม่ได้ สุดท้ายมันก็เหี่ยวเฉาตายไปหมด น่าเสียดายไหมโยม ความหวังดีของแกกลายเป็นการทำลายล้าง ความขยันของแกกลายเป็นศูนย์เปล่า เพราะอะไร เพราะแกไม่เคารพเวลาของธรรมชาติ แกพยายามจะฝืนกฎแห่งการเติบโต ชีวิตของเราก็เหมือนกันโยม บางครั้งการที่เราพยายามเร่งทุกอย่างในชีวิต เร่งความรัก เร่งความรวย เร่งความเก่ง มันกลับทำให้รากฐานชีวิตของเราขาดสะบั้น ใจเราขาดความสงบ ร่างกายเราขาดการพักผ่อน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็พังทลาย เพียงเพราะเราอยากจะโตให้ทันคนอื่น โดยลืมดูว่ารากเราแข็งแรงพอหรือยัง โยมลองมองไปที่สวนดอกไม้สิโยม โลกนี้มีดอกไม้เป็นล้านชนิด แต่ละชนิดมีเวลาบานไม่เหมือนกันเลย ดอกทานตะวันชอบแสงแดดจัด บานหน้าร้อนสู้แดดเปรี้ยงๆ ดอกเบญจมาศชอบอากาศเย็น รอจนลมหนาวมาถึงถ้ายอมบาน ดอกบัวบานตอนเช้ารับแสงแรก ดอกราตรีบานตอนกลางคืน ส่งกลิ่นหอมตอนที่คนอื่นหลับ อาตมาถามหน่อยว่า มีดอกไม้ดอกไหนผิดไหมโยมที่ไม่บานพร้อมเพื่อน ดอกบัวผิดไหมที่ไม่บานตอนกลางคืนเหมือนดอกราตรี ไม่ผิดเลยโยม ไม่มีใครผิด มันเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาของใครของมัน ตัวโยมเองก็เช่นกัน โยมไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยนะ ที่วันนี้โยมอาจจะยังไม่สำเร็จเท่าเพื่อน โยมอาจจะเป็นดอกไม้ที่บานช้า ที่กำลังใช้เวลาสะสมอาหาร สะสมประสบการณ์ สะสมความแข็งแกร่งลงไปที่ราก เพื่อที่จะบานอย่างงดงาม ยั่งยืน และสง่างามที่สุดในวันที่เหมาะสมของโยมเอง ในตอนแรกนี้ อาตมาอยากฝากการบ้านทางใจให้โยมลองไปตรองดูนะ ลองถามตัวเองหน้ากระจกดูสิว่า ทุกวันนี้เรากำลังเป็นชาวนาใจร้อนที่คอยทำร้ายตัวเองด้วยการดึงต้นกล้าชีวิตอยู่หรือเปล่า เรากำลังทุกข์เพราะเราเอานาฬิกาของคนอื่นมาจับเวลาชีวิตเราหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ให้โยมหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นๆ หยุดดึง หยุดรั้ง แล้วกลับมาดูแลดิน ดูแลรากของเราให้ดีก็พอ ส่วนวิธีการที่จะรอคอยอย่างมีความสุขทำอย่างไร และวิธีวางใจให้เป็นผู้ดูที่ดีทำอย่างไร อาตมาจะมาเล่าเคล็ดลับวิชาหุงข้าวให้สุกให้ฟัง เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเรื่องชาวนาใจร้อนไปแล้ว อาตมาเชื่อว่าหลายคนคงเริ่มวางความกดดันลงได้บ้างแล้วนะ ทีนี้ปัญหาต่อมาที่โยมมักจะถามอาตมาก็คือ หลวงพ่อครับ แล้วระหว่างที่รอเนี่ยจะให้ทำอะไร ให้นั่งเฉยๆ งอมืองอเท้าไม่ต้องทำมาหากินเลยเหรอครับ อาตมาขอตอบชัดๆตรงนี้เลยนะโยมว่า ไม่ใช่ เข้าใจผิดแล้ว การปล่อยวางในผลลัพธ์ไม่ได้แปลว่าละทิ้งการกระทำ ฟังดีๆนะโยม สองอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลย การวางใจในจังหวะชีวิตตามหลักพุทธศาสนา คือการทำเหตุในปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้อนาคตจัดการตัวมันเอง เปรียบเหมือนโยมกำลังหุงข้าว เอาแบบโบราณนะ ที่ใช้หม้อดินหรือหม้อสนาม ไม่ใช่หม้อไฟฟ้าจะได้เห็นภาพ หน้าที่ของโยมในการหุงข้าวคืออะไร ตวงข้าวใส่หม้อ ซาวข้าว ล้างฝุ่นออก เติมน้ำให้พอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป ก่อไฟใส่ฟืน นั่นคือหน้าที่โยม จบแค่นั้น ส่วนหน้าที่ที่ข้าวจะสุก เม็ดข้าวจะบาน น้ำจะแห้ง นั่นเป็นหน้าที่ของไฟ หน้าที่ของความร้อน และหน้าที่ของเวลา เราไปสั่งเม็ดข้าวว่า สุกเดี๋ยวนี้ไม่ได้ เราไปเร่งไฟให้แรงเกินไป ข้าวก็ไหม้ สิ่งที่โยมทำได้ดีที่สุดคือ การรักษาความร้อนให้สม่ำเสมอ แล้วก็รอ ถ้าโยมทำหน้าที่เสร็จแล้ว แต่โยมไม่วางใจ โยมขาดความเชื่อมั่น โยมคอยเปิดฝาหม้อดูทุกๆ1 นาที สุกหรือยังนะ สุกหรือยังนะ เปิดอยู่นั่นแหละ ความร้อนมันก็ระเหยหนีหมดสิโยม ข้าวหม้อนั้นจะเป็นยังไง มันจะแฉะหรือไม่ก็ดิบไปเลย กินไม่ได้ ชีวิตการทำงาน ชีวิตความรัก ก็เหมือนการหุงข้าวนั่นแหละโยม หน้าที่ของโยมคือ สร้างเหตุ ขยันทำงาน พัฒนาความรู้ ดูแลสุขภาพ ซื่อสัตย์ ดูแลคนรัก ทำความดี ทำเหตุเหล่านี้ให้เต็มที่ ใส่ฟืนแห่งความเพียรเข้าไป เติมน้ำแห่งความใส่ใจเข้าไป แต่เมื่อทำเสร็จแล้วในแต่ละวัน ต้องรู้จักปิดฝาหม้อ อย่าไปคอยเปิดฝาดูด้วยความกังวลบ่อยๆว่า เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่เจ้านายจะเห็นผลงาน เมื่อไหร่เขาจะรักเรา การเฝ้ารอด้วยความกระวนกระวาย คือการเปิดฝาหม้อที่ทำให้ความสุขระเหยออกไปหมด และทำให้ความสำเร็จที่ควรจะได้ มันล่าช้าออกไปอีก ท่านพุทธทาสภิกขุ เคยสอนไว้ว่า จงทำงานเพื่อตัวงาน อย่าทำงานเพื่อหวังผลของงานเพียงอย่างเดียว คือทำด้วยความรัก ทำด้วยฉันทะ ทำเพราะมันเป็นหน้าที่ เป็นสิ่งที่มนุษย์พึงกระทำ เมื่อใจเราจดจ่ออยู่ที่การกระทำในวินาทีนี้ เราจะลืมเวลา และเมื่อเราลืมเวลานั่นแหละโยม ความทุกข์จากการรอคอยมันจะหายไปทันที ความสุขไม่ได้รออยู่ที่เส้นชัยนะโยม แต่มันเกิดขึ้นได้เดี๋ยวนี้เลย ตั้งแต่ตอนที่เหงื่อหยดแรกตกลงพื้น ถ้าโยมมีความสุขกับการรดน้ำพรวนดิน โยมก็กำไรตั้งแต่วันนี้แล้ว ส่วนดอกไม้จะบานวันไหน นั่นเป็นโบนัส เป็นของขวัญที่ธรรมชาติจะมอบให้เมื่อถึงเวลา โยมลองสังเกตดูสิ คนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆ ส่วนใหญ่ เขาไม่ได้มัวแต่นั่งจ้องนาฬิกานะ เขาสนุกกับการปลูกต้นไม้ของเขา เขาสนุกกับการแก้ปัญหา เขาสนุกกับการสร้างสรรค์ รู้ตัวอีกที อ้าว ต้นไม้โตใหญ่ ออกดอกออกผลเต็มไปหมดแล้ว ธรรมะข้อสำคัญสำหรับการรอคอยคือ อุเบกขา อุเบกขาไม่ได้แปลว่าเฉยเมยไม่สนใจโลกนะโยม อย่าเข้าใจผิด แต่แปลว่า การวางใจเป็นกลาง มองดูอยู่ห่างๆด้วยความเข้าใจ เหมือนเรามองดูลูกหลานเล่นสนุกในสนามเด็กเล่น เรารู้ว่าเขาปลอดภัย เราไม่ต้องไปวิ่งตามจับมือเขาตลอดเวลา เราแค่เฝ้าดู และพร้อมจะเข้าไปประคองเมื่อเขาล้ม กับชีวิตก็เหมือนกันโยม ให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เชื่อมั่นในกุศลผลบุญที่ทำมาว่า มันจะไม่สูญหายไปไหนแน่นอน มันกำลังเดินทางมาหาโยมอยู่ ในจังหวะที่ใช่ที่สุด ดังนั้น ในวันที่โยมรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันมันช้าจัง ขอให้โยมหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ทุกอย่างกำลังดำเนินไปในแบบที่ควรจะเป็น ฉันกำลังสะสมรากแก้วที่แข็งแรงที่สุด สิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่ คนรักที่ใช่จะมาในเวลาที่ใจเราพร้อม โอกาสที่ใช่จะมาในเวลาที่เรามีความสามารถพอที่จะรับมัน ถ้ามันยังไม่มา ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะโยม แต่มันแปลว่ายังไม่ใช่เวลา หรืออาจจะแปลว่า เรากำลังถูกเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่าที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ ฉะนั้น อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งทิ้งแปลงนาของโยมไปเสียก่อนนะ สุดท้ายนี้ อาตมาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้โยมทุกท่าน มีดวงตาเห็นธรรมในเรื่องของเวลา ขอให้มีใจที่เย็นเหมือนสายน้ำ ขอให้มีความเพียรที่มั่นคงเหมือนภูเขา และขอให้มีความสุขกับการเบ่งบานในแบบของตัวเอง หลับก็ขอให้เป็นสุข ตื่นก็ขอให้เป็นสุข มีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญพร